อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน ไลน์ คุกกี้รันนะครับ ก็วันนี้เราจะมาล็อกอินเข้าเกมนะครับ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อืมหนึ่งแล้วเนาะหนึ่งสอง สาม ห้าหก เจ็ดแปดเก้า โอ้วันนี้ได้เก้าเพชรนะครับ ก็ถือว่า น้อยอยู่เนาะเก้าเพชรเนี่ยนะครับอ่ะเพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ ก็ไว้เท่านี้กันเนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ